ผมสอนรุ่นสุดท้ายคือปีหนึ่งรุ่นหกศูนย์นะ
ครับ
โอ้รุ่นนั้นน่ารักมากแต่อาจจะเป็นเพราะปีหนึ่งก็ได้ผมไม่รู้นะ <laughs> พอปีสองปีสามรุ่นนั้น ผมก็สอนให้เต็มที่อ่ะสอนวิชาหนึ่งศูนย์หนึ่งวิชาสุดท้ายแล้ว
อ๋อ ครับ ครับ
แล้วก็เวลาสอนเนี่ยคือผมก็จะมีมุกมีอะไรของผมที่ทำให้เขาคลายความเครียดอ่ะมุกเนี่ยมันจะต้องกินใจและ
ครับ
ลงให้นักศึกษาเห็นว่าโอ้โหไอ้นี่ใช่เลย
เออ
สังคมมันเป็นแบบนี้
ครับ
เฮ้ยตัวกูก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อ๋อ
ไอ้ตรงนี้
ครับ
คือความยากในการเตรียมความสอนอะ
อืม
ในการเตรียมการสอนเนี่ยนะ คือคุณมีความรู้สึกไหมเวลาที่ผมพูดบางอย่างมัน สะกิดไป
จำได้ครับครับ
เออ มันสะกิดไปที่ใจเลยเฮ้ยใช่ว่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ไอ้ตรงนี้ต้องมานั่งคิดหัวแตก ก่อนที่จะเข้าไปสอนเนี่ยแต่หลังมันก็กลายเป็นความเคยชินอ่าบางทีคุณเห็นว่าผม
ใช่ไหมครับ
จะถือตำราเข้าไปเป็นปึกเลย
ครับ
เล่นผมดูตำราไหม
<chuckles>
กรสดใช่ไหม แต่กรสดเนี่ยไม่ใช่ว่ากรสดไปเรื่อยนะมันจะต้องมี topic อยู่ในหัวก่อนประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองประเด็นที่สามประเด็นที่หนึ่งอ่าพูดเนื้อหาแล้วตอนนี้เล่นละ
ครับ ครับ อืม <chuckles>
<laughs>